สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีสูตรพายเลมอนเมอแรงมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ลูกชายพี่ชอบมากเลยค่ะ วันนี้เลยจัด 2 เซตใหญ่ๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเซตถาดเล็กนะคะ อีกเซตหนึ่งจะทำถาดใหญ่ถาดเดียวเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลงมือทำครีมเลมอนกันก่อนค่ะ ปริมาณส่วนผสมตามที่แปะให้นะคะ ถ้าดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันได้ค่ะ ส่วนเลมอนนี้นะคะ จะนำไปขูดเอาผิวแล้วก็บีบน้ำไว้เลยค่ะ ผิวที่ได้1ลูกประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะนำส่วนผสมมารวมกันให้ตีไข่แดงก่อนนะคะ ส่วนของไข่ขาวให้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ เราจะตีเมอแรงสุดท้ายเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราจะนำไปกวนบนไฟอ่อนค่ะ ใส่กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายต่อการกวนค่ะ ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ไฟที่ใช้อ่อนแบบนี้เลยค่ะ อาจจะใช้เวลากวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ไฟอ่อนมากเลยค่ะ และที่สำคัญต้องคนตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่หยุดคนค่ะ คนให้ถึงก้นกระทะเลยนะคะ ต้องออกกำลังแขนหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องคนตลอดเลยค่ะ คนให้ถึงก้นกระทะนะคะ สังเกตดูครีมสุกง่ายๆเลยค่ะ อันนี้จะสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็จะออกใสๆเงาๆค่ะ พอได้แบบนี้ปิดไฟใส่เนยคนจนกว่าเนยจะละลายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้เย็นแพ็คแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะแช่ตู้เย็นก็แรปปิดด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ให้แนบสนิทกับเนื้อครีมนะคะ จะได้ไม่เป็นไอน้ำค่ะ มาทำส่วนของแป้งพายกันต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นเนยเค็มเย็นจัดค่ะ ไข่แดงนะคะ 2 ฟองค่ะ ในชามผสมก็จะมีไอซิ่งอยู่นะคะ ถ้าใครไม่มีไอซิ่งก็เอาน้ำตาลไปป่นให้ละเอียดก็ได้ค่ะ การทำแป้งพายเราต้องรีบทำตอนที่เนยยังเย็นๆอยู่ค่ะ เพื่อไม่เป็นการรบกวนเพื่อนๆ สามารถทำตามขั้นตอนกันแบบง่ายๆได้เลยนะคะ ลืมบอกไปค่ะ แป้งที่ถ่ายให้ดูนี้คือต่อ1สูตรนะคะ สูตรหนึ่งก็คือได้1ถาดใหญ่ค่ะหรือไม่ถ้าจะทำเป็นถาดเล็กก็คือได้1เซตนะคะ 7 ชิ้นค่ะ มาถึงขั้นตอนการขึ้นรูปก็ง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้จะได้ 1 ถาดใหญ่นะคะ ถาดก็ขนาด 10 นิ้วลึก 1.5 นิ้วค่ะ นำฐานของถาดหรือว่าฐานของพิมพ์ออกมารองแป้งแบบนี้นะคะ รีดให้เลยขอบนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนำใส่พิมพ์นะคะ กดตามรูปแบบของพิมพ์เลยค่ะ พอได้ความหนาตามที่ต้องการแล้วตัดส่วนเกินออกให้หมดนะคะ วันนี้พี่ก็จะทำอยู่ 2 เซตนะคะ อีกเซตหนึ่งคือทำเป็นชิ้นเล็กๆได้ 7 ชิ้นค่ะ สูตรแป้งเท่ากันเลยนะคะ พอขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะมาเจาะรูให้ทั่วเลยค่ะ ใช้เป็นส้อมนะคะ เจาะเท่าที่จะเจาะได้ค่ะ ขั้นตอนการทำเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ สูตรแป้งสูตรไส้เท่ากันหมดนะคะ พี่จะถ่ายให้ดูแค่เซตเดียวค่ะ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนชิ้นเล็กก็จะเหมือนกันค่ะ ได้ 7 ชิ้นนะคะ ขนาดก็ 5 นิ้วลึก 1 นิ้วนะคะ นำไปแช่ฟรีซไว้ให้เซ็ตตัว 5 นาทีค่ะ ก่อนที่จะนำอบนะคะ ระหว่างนี้ให้อุ่นเตารอเลยนะคะ ไฟบนล่าง 200 องศาค่ะ ก่อนที่จะอบก็เอากระดาษไขรองนะคะ วางทับด้วยถาดอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อเวลาอบจะได้ไม่พองขึ้นตรงกลางนะคะ ชิ้นเล็กก็ทำเหมือนกันค่ะ เอาถาดเล็กๆวางเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ หรือจะสังเกตจากสีเอาก็ได้ค่ะ เพราะว่าความร้อนของเตาแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันค่ะ พอสุกแล้วก็ยกถาดที่วางทับออกได้เลยนะคะ พักให้เย็นสนิทเลยค่ะ ตัดมาตอนที่ทุกอย่างพร้อมประกอบรูปร่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดใหญ่ค่ะ ไส้ครีมที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปครึ่งพิมพ์เลยค่ะ ชิ้นเล็กก็ใส่ครึ่งพิมพ์เหมือนกันนะคะ พอใส่เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เราจะมาตีเมอแรงกันต่อนะคะ ส่วนผสมก็ตามที่ขึ้นให้ค่ะ ก่อนที่จะไปต้มน้ำตาลให้เดือดเราเตรียมไข่ขาวและครีมออฟทาท่าไว้ก่อนเลยค่ะ เครื่องตีต้องเตรียมพร้อมนะคะ พอเตรียมพร้อมเสร็จแล้วนำน้ำตาลและน้ำไปต้มให้เดือดจัดเลยค่ะ สังเกตดูเลยค่ะ ถ้าเริ่มเดือดแบบนี้ต้มต่ออีก 2 นาทีนะคะ ระหว่างนี้รีบมาตีไข่ขาวเลยค่ะ ให้ขึ้นฟูพอหยาบๆค่ะ ตีได้ประมาณนี้เรานำน้ำเชื่อมที่เดือดจัดมาใส่ได้เลยค่ะ ระหว่างที่เทตีไปด้วยนะคะ อย่าหยุดตีค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเทน้ำเชื่อมหมดนะคะ ระดับความเร็วที่ตีก็คือกลางถึงสูงสุดเลยค่ะ เราจะตีจนกว่าจะตั้งยอดแข็งเลยค่ะ ตีเสร็จเรียบร้อยก็นำมาใส่ในถาดพายได้เลยค่ะ ของพี่จะใส่เมอแรงเยอะนะคะ ถ้าใครชอบแบบใส่น้อยๆก็สามารถใส่หัวบีบเหมือนแต่งเค้กได้นะคะ นี่เลยค่ะ ของพี่จัดแบบเน้นๆพูนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้ช้อนค่ะ แตะๆให้เป็นรอยแบบหยักๆขรุขระตามที่ชอบนะคะ อันนี้จะเป็นถาดเล็กนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆอุ่นเตาไว้นะคะ ไฟ 200 เหมือนเดิม แต่ไฟบนอย่างเดียวเปิดพัดลมด้วยค่ะ เราจะใช้เวลาอบอยู่ที่ 5-10 นาทีนะคะ หรือว่าเอาสีตามที่เราชอบค่ะ ไม่จำเป็นต้องอบนานนะคะ เพราะว่าเมอแรงสุกอยู่แล้วค่ะ โดนน้ำตาลน้ำเชื่อมแบบอย่างร้อนเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ของพี่จะเอาสีประมาณนี้นะคะเอาออกมาแล้วพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนแช่ตู้เย็นค่ะ ใครจะเสิร์ฟตอนอุ่นๆ หรือว่าเสิร์ฟตอนที่เย็นเซ็ตตัวแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้พี่ตัดให้ดูนะคะ ส่วนที่แช่ตู้เย็นมาค่ะ เซ็ตตัวเรียบร้อยด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ลูกชายพี่ชอบมากๆเลยนะคะ ถึงได้ทำเยอะๆค่ะ ส่วนอันใหญ่นะคะ พี่ตัดไว้ให้ดูตอนท้ายๆคลิปเลยค่ะตัดตอนอุ่นๆนะคะ ส่วนของครีมก็จะเยิ้มนิดๆนะคะ ไม่เยิ้มมากค่ะ เพราะว่าตัวครีมยังอุ่นๆอยู่นั่นเองนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันตรงนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ